เขาว่าขายให้เขาว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ FC ครับ
เขาว่ามันเมาแล้ว
อะไรนะ
เขาว่ามันเมาแล้วมันยังบ่เสียงเขาเลยบ่ขายให้เอ
แม่นบ่
กินเดี๋ยวย่างส่งอย่างนี้แล้ว
อย่างซ่องนี่แล้วเขาได้บ่ได้กินเหล้าทั้งทีนี่ปวดหัวลูกพี่ลืมยังครับ
ว่าไอ้ลืมโอนเงินให้ไอ้ปูค่าให้สาธิตติดโตไปเที่ยวลาว
โอ้
ครับโอ้ลูกพี่ใจสตั๊บอีหลี เออใจสปอร์ตเลยลูกพี่
บางเที่ยง
เป็นหยัง
ป้ากู ไปเป็นเราเนี่ย
ไปเป๊กเรา
เออ
ไม่กูแม็กซิเป็นซักผ้าเงินไอ้ปุ๊แม่
ป้ากูเป็นเราก่อน
ให้กูซักผ้าของบ่ได้ตี
บอก
โอ้ยมึงอยากเนาะแม่มึงไง ครับเอา ไปครับ
กูอะไรกูจะบอกมึงบอก
เอาตี จัดป้องจัดป้องเปิดน้ำทาเด้อ ไม่มึงอยากกูเนาะมาเอาบักฮาเด็กขึ้นรถเลยนี่ มึงจะไปใส่เกาะ
ไปเป็นเรา
ฮะ
ไปเป็นเรา
มึงยังจะกินอยู่บ่เย็นนี่นั่น โอ้ย อีหลีบ่ได้นี่ กอดเอว บอกไทยดูจะไปไหนนะ
ไปเป็นเรา
ฮะ
ไปเป็กเรา
ไปเป็นเรา
ยังเกาะ
ไปเป็นเรา
กูว่า ก่อนมึงจะไปเป๊กเรานี่กูว่าไปสีเขียวก่อนจะเพี้ยน มึงจะไปไหนนะ
ไปเป็นเรา
ถ้าเจอสาวๆอยู่ร้านค้างามๆมึงจะว่ายังไง
ไอ้มักเด้อ
ไอ้มัก
อุ้ยภาษาไทยมาวิบัติทบัตไอ้มักเด้อพะนะ ไอ้ปุ๊เขาว่าจะไหนก่อนไอ้มักเด้อสมมติภาษาไทย
ไอ้มักเด้อ
เฮ้ย
ไอ้มักเด้อ
ยังเสียวอะไรต่อป่ะนี่
โอ้จูนก่อนจูนก่อน
จูนก่อนจูนก่อนจีดิวล็อกอีก
น้องแม่มาซื้ออะไร
น้องล่ามาซื้ออะไร มันมีน้องพระไทยมันมีล่าดอก น้องล่าพะนะมาซื้ออะไรพะนะเอาอีกสอนอะไรต่อ
ไปแล้ว
พี่ สิไปใช้ก่อนนี่ไปใช้ก่อน
เป็กเรา
พวกเรา
ไปบอกดีๆไป
กอดเอวกู กอดเอวมึงกำไม่พอมึงก็ปั๊มจะตีกูตะบ้า บีออกสิมือนี่บีออกนี่บีออกนี่กอดกูเออกอดดีๆน้ำลายย่อยๆทุกคนแล้วกูจะเป็นว่อ ไปครับไปดี โอ้ย
เหยียบหมามันเหยียบหมา
โอ้ย มึงก็นั่งกันดีนะที่มึงจะมาแซ่แม่งนั่งดีๆห่วย เดี๋ยวนั่งดี
พากันไปเป็กเหล่านะคะ จักไปกินอยู่ใส่บุสาธิต จานป่องคือว่าไปน้ำเพลิน
ๆผมซักผ้าครับ ผมมาซักผ้าครับ
จานป่องมาซักผ้านะคะสวัสดีค่ะ
มาซักผ้าครับ
เออซักผ้าอย่างเดียวนั่นว่าของบ้านลิ้นนะ
แม่นครับ
ไว้ซักผ้าอย่างเดียว
แม่นครับวันนี้มีเครื่องซักผ้าครับ
เอา
เป๊กแล้ว
เอาเป็กแล้วเหรอบอก
โอ้
คือเป็กไว้แท้ จักเราพากันไปเป๊กใส่แล้วนั่น
กูเว้ามึงบ่ฟังกูกูเว้าแล้วบ่เสียกูกูบอกแล้วเป็นจังได โอ้ย มันเป็นหยังมันจังบ่ฟังกูเว้าหั่น
เป็น
ว่าเอาบาดนี้เอ๊ะ
ข่อยบ่อยากเว้าไอ้ แม่ค้านี่เก่าอยู่แล้วงวดก่อนข่อยมาข่อยกันงวดก่อนข่อยป้าซื้อก็บ่ให้ข่อย ว่าข่อยแก้วไง รอบนี้บ่ขายเลยบาดนี้
เอาบ่ขายเลยบ่
บ่ขายแล้ว
เป็นหยังคือบ่ขาย
เจ้าเบิ่งมาลงรถมึงลงดูลงมานี่ ลงมานี่ลงรถมานี่
เออ
มึงยางมาหากูมึงหยุดตัวก่อนหยุดก่อนยางมาหากูยางมา ยางมา
จึง
นี่
จึง
นี่
จึงโอ้
ไผสิขายให้มัน
เอาโอ้นี่สิบ่ขายให้
ไปฮอดปุ๊บแม่ค้าซื้อเหล้าหน่อยพะนะบ่าไปนั่งของเก่า จังไดซื้อเหล้าแม่ค้าเห็นหน้ายางมาเขาก็เห็นหน้าตกใจแล้วห่วย
อืม
อย่ากินเถอะละ
มันว่า
มันเมาแล้ว อย่ากินอย่ากินมันเมาแล้วแม่ค้าว่า
ไม่ถามว่า
อืม
ไฟละปากขึ้นมันพันเมา มันเป็นช่องนี้บ่ได้ดอกบ่ได้อย่ากินเถอะละอันตราย
อืม
ทุกเจ้าเมาแล้วอย่ากินเถอะพอละว่า เจ้าคือบ่เมามันยังบ่เที่ยงพอละว่าเอาให้เถอะหามึงอยากกินมึงยังไหมมึงยังรอบสองยังตรงยังหากูยังเที่ยงมายังมาแม่ค้ายืนเบิ่งในบาทอยู่สิละ
งานจังเที่ยง
อืม
ยังมา นี่ แม่ค้ามาความเก่าอย่ากินเถอะละ
อย่ากินเถอะล่ะ
อย่ากินเถอะละ อย่ากินเถอะละแม่ค้าว่าอย่ากินเมาแล้ว
เมาแล้ว
เมาแล้วแล้วย่านไปบ่ไหว
ก็เลยบ่ได้สแต็กซ้ำ
อื
เดี๋ยวมันยางเสี่ยงเสีย
ม
ตายแล้วมัน
เพิ่นย่านไปบ่ไหว
มึงเป็นแมวยังเถียงมึงยังเถียงด้วยเอาสิไป
เอาไหม
ยืนถอยหลังถอยหลังหามึงยังตรงกูเท่ากลับไปไหม
เออ
ยังตรง
เออ
ยังตรงเด้อ
เดี๋ยวเราจะปล่อยนะหนึ่ง
ตรงๆ
มา
สองสามไป
เออ
เอาละ อย่ากินเถอะละ เที่ยว อย่ากินเถอะละ ดีแล้ว ดีแล้วเต็งบอกกินมึงยังเซ่อยู่แม่มึง นั่ง โอ้ย
เดี๋ยว
ได้
เครื่องสตาร์ท
ไม่จะได้ระบาดอีกเอาบ่ได้กินแล้ว
จะไปกินทางอื่นตอนตัวไปกินร้านอื่นไปกินทางฟังหมดแล้ว
จังไดจังยางเซ่ก็ไปหอดข่อยบ่ลงรถข่อยบ่ลงรถได้ไอ้ข่อยเมื่อยเพราะเขาเราสักคนเขาเมื่อยข่อยมันไปเองหอดกันจังซี่แล้ว
สัญญาไปซื้อเขาอ่ะ
อันเรานี้มันแม่ค้า ก็หยุดอย่ากินโดลา เขาว่ามันเมาแล้ว
เมาแล้ว
เลยบ่ได้กินซ้ำ
ไม่ได้กินย้อน
บ่ได้ไปกินร้านไหนแล้วนี่
มึงยางไม่ได้ยืนกูดูยืนกูดูเพื่อน ยางตรงมาหากูดู
เออ
กูเป็นแม่ค้ากูชีวิตนิสัยเองตามมาตรา717 72
เอา
14มา
จึงจึง
เออ
จึง
โอ้โอ้เถียงอยู่เถียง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 เอ้
เริ่ม เที่ยงแล้วเริ่มเที่ยงแล้ว
ย
เฮ้ยมันจะได้หรอบ่
เลยแต่ว่าเลยแต่ว่าเลย
เอาไหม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 กลับมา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 ไม่หันได้ไหมกูพาไปไหมหันมาเอาไอ้งามาตรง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 เอาอีกตัวหนึ่ง
มีของมันชิบหล่อเลยมา
มาหนึ่งสองสามมายางจะ ยางจะ ยางจะมาลูกมายางจะลูกมายางจะยางจะ ไป ลูกพี่
ลืมบ่ลืมโอนเงิน
ลูกพี่ผมบอกให้ฟังไง
เออ
เมื่อกี้ผมพามันไปซื้อเหล้า
เออ
มันนี่ไปฮอดแม่ค้าว่าขายให้
เออ
เขามาลงรถเอายางดูยางมาสู้กูเปียกขามึงยางหากูดูยางมา ยางมานี่ นี่ลูกพี่เขาว่าขายให้เขาว่า
สวัสดีครับ FC ครับ
เขาว่ามันเมาแล้ว
อะไรนะ
เขาว่ามันเมาแล้วมันยางบนเสียงเขาเลยว่าขายให้เอ
แม่นบ่
กินเดี๋ยวย่างส่งอยู่แล้ว
ยางซ่องนี่แล้วเขาได้บ่ได้กินเหล้าทั้งทีนี่ปวดหัวลูกพี่ลืมยังครับ
ว่าไอ้ลืมโอนเงินให้ไอ้ปูค่ะให้สาธิตติดโตไปเที่ยวลาว
โอ้
ครับโอ้ลูกพี่ใจสตั๊บอีหลี ก็ใจสปอร์ตเลยลูกพี่ ลูกพี่อย่าให้มันหลายเด้อ มันสิไปเซิ่งดิ
เอาไอ้ซื้อเขาซื้อน้ำกินได้เด้อสาธิตเด้อ
เออ
มึงอย่าไปซื้อแนวอื่นเด้
เนี่ยมันอะไรมันตั้ง20,000กับพ่อเราลูกพี่ พี่เอาไข่น้ำ เนี่ยบ่ได้กินมันสิไปซื้อเหล้าเมื่อกี้บ่ได้ลูกพี่อย่าโอนมาหลายเด้อมันสิบ่น้ำเหล้า ย่างกันย่างมาเที่ยงกินเด้อ โอ้ยเที่ยงได้บ่ จัดฟังที่ไปเจ้าไปซื้อไหม เจ้าไปซื้อ เจ้าจะย่างเที่ยงคอยจะได้กินน้ำ
ไปลาวดิไปพักกันอยู่สิ
พักอยู่หงวันค่ำโรงแรมน้องนุ่งเอฟซีไอละ
แม่นบ่
ครับขึ้นละแสน
คืนละแสนปาด
ปะราคาปานเช่นกะลีลาเลย
ขึ้นละแสนไม่ได้บ่ได้พักก็ขึ้นแล้วพี่ แม่นทองบอกจัดปองนอนขึ้นละ120,000
ปู
อันแสนแสนเท่าบ่
บ่แสนกีบโอ้ย
เป็นเงินไทยได้บาท
โอ้200
200
ขึ้นละ200เลยพี่พออยู่พออยู่
ขึ้นละ
ขึ้นละ200
เนี่ยเปิดจุวัดมือเขาครับ
บรรยากาศเป็นเที่ยวเดี๋ยวเช้าโอกาสพยายามอยู่ด้วยครับพี่น้องทางสปปลาวนะครับ
ครับพี่
ก็สวัสดีพี่น้องทาง FC ทางสปปลาว
ครับ
ก็ฝากทีมงานน้องนุ่ง ก็เสี่ยปูนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวว่างๆผมสิพยายามอยู่ครับ
ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปก่อนเด้อไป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 พอดีบ่ต้องขี่รถไปย่างไป
ผมปิดก่อนผมไปกันเถื่อน
เดี๋ยวว่าสิไปแล้วพี่ไปย่างนั่นเที่ยงมึงย่างเที่ยงมึงได้รถมึงเจ็บเราเลย
โอเคค่ะ
ค่อยไป
2 ทุ่ม 3 ทุ่มบ่ได้
อ่า โอเค
ย่างทั้งเที่ยงเลยนะ
ขอบคุณค่ะ ไปไป